I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางสล็อตของเราอีกเช่นเคยคุณผู้ชม วันนี้เรามาในเกมใหม่ของค่าย พี จี นะครับผมเกม แอสการ์ดนะคุณผู้ชมนะวันนี้เรามาในเกม แอสการ์ดของค่าย พี จี เกมใหม่มาก็จัดกันสักหน่อยกับทุนสองร้อยห้าสิบบาทเอาใจสายทุนน้อยยาวๆคุณผู้ชมขออนุญาตไปที่สิบบาทไปที่สิบบุตรก่อนเลยครับผมคุณผู้ชมมาสายทุนน้อยกับเกมใหม่มันจะเป็นยังไง มันจะสมคำล่ำลือหรือเปล่าปกติเกมใหม่มันจะจ่ายนะคุณผู้ชมนะอืมไปยาวๆไหลยาวๆแล้วมาจ่ายยังไงโอ้โหแล้วไม่ดูตัวจ่ายก่อนเล่นเนาะเอาใหม่เพื่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูเพื่อนอืม จบสิบหมุนนี้เดี๋ยวเขาไปดูผู้ชม ไม่ต้องรีบลั่นมาที่ แต่ก่อนอื่นลั่นมาที่พันสองร้อยสามบาทแบบมาแล้วดิ ไปต่อขอยาวๆอีกเจ็ดหมุน กำไรแล้วทุนสองร้อยสิบกำไรแล้วเพื่อนเออเกมใหม่ว่ะ แอสการ์ดแอสการ์ดคุณผู้ชมใครไปจัดกันมาแล้วบ้างก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าต้องเล่นยังไงต้องปั่นยังไงสูตรมันคืออะไรเพื่อนมันมีสูตรหรือเปล่าเกมนี้หรือยังไง โอ้สายทุนน้อยเพื่อน ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องแนวทางสล็อตไปด้วยคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดนะครับผมนะย้ำนะคุณผู้ชมว่ารับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเออ อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสอืมแต่ก็ดีไป เจ๊งก็เสียใจน้อยนึงเออ ลั่นมาหกร้อยสิบสามบาทคุณผู้ชมเฟี้ยวๆไปเกมใหม่ของเรา อืม อย่าทำให้พ่อผิดหวังลูกรัก ลูกรัก แล้วตัวแพงตัวไหนยังไม่รู้ครับผมแต่จัดไปก่อน เดี๋ยวเข้าไปเช็คเพื่อน อืมสวยๆงาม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 สองร้อยห้าห้า scatter กี่ตัวอืม อืมไปไปต่อสองร้อยเจ็ดสิบ มันต้องมีสี่ตัวใช่ป่ะมาเพื่อนตัวที่สี่ปั๊บปั๊บปั๊บอือหือ เมาสะบัดคุณผู้ชม ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทก็ยังดีว่ะ ก็ยังดีที่มันจ่าย ไหนละเพื่อนดูตรงไหนเนี่ย ไม่ได้ดูซะนานเลย อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ นี่ไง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 ตัวไหนแพงสุด หีบสมบัติเหรอ แล้วก็มาโล่กับขวานแล้วก็หมวกเหรอ ได้เพื่อนได้ Let's go Let's go เราอะ ลุยดิรออะไรครับผมจะรอช้า เรารู้ว่าตัวแพงตัวไหนแล้วปรับเบียดไปห้าสิบบาทที่สิบหมุนคุณผู้ชม ขอตัวแพงออกหมวกหมวกคือแพงเออเคไปสวยๆ อืมขอให้มันแตกเถอะวะไม่สนตัวแพงหรอกคุณผู้ชมเอาจริง <laughs> ดูอย่างนั้นแหละเออ มันแตกก็คือมันแตกกันวะเออคูณรัวๆคูณรัวๆคุณผู้ชม อ่ะ ฮัลโหล อย่าบอกนะ อย่าบอกนะเว็บ เหลือจะเชื่อโอ้โห ไหนๆก็บั๊กไปแล้วไป bet สองร้อยไปสิบหมุนคุณผู้ชมเอาสุดไม่เอาทรงครับผม all in กันไปเลยกับทุนสองร้อยห้าสิบวันนี้ ไม่บวกก็เจ๊งอ่ะไป อืมตัวนี้ก็น่าจะแพงอยู่น่าจะแพงอยู่แปดพันหกแล้วยังไงไม่ไหลละเพื่อนเอ้ยลั่นมาที่ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับผมแน่นๆไป bet สองร้อยแล้วคุณผู้ชมนะสิบหมุนวัดสุดกันไปเลยอืมแต่เล่นแบบนี้เจ๊งเร็วนะบอกก่อนอืมแต่คือบวกนะคือบวกเลยนะคุณผู้ชม เอามาดิเพื่อนนี่ก็ตัวแพงเพื่อนหมื่นห้ามาดิเอาดิ เอาดิหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบบาทคุณผู้ชมแน่นๆไปหนึ่งดอกครับผมกับเกมแอสการ์ดนะคุณผู้ชม มีทอแล้วยังมีแอสการ์ดแล้วยังมีเพอร์ซิอุสเอาให้สุดเทพเจ้าทั้งหลายแหละเหลือจะเชื่อว่ะ อร่อยลูกเกมใหม่อืมยังไงเพื่อนเอาหน่อย สามหมื่นเลิกแค่นั้นแหละมา ปั๊บถึงสามหมื่นหรือเปล่า สามไหม อือหือตึบมาพันสองเสียวๆไปไหลไหลยาวๆคูณหกไปงามๆดอกนี้อีกพันสามแล้วสามหมื่นไปแล้วตัวแพงอีกหนึ่งดอกหกพันเจ็ดเหลือจะเชื่อ หายใจแทบไม่ทัน เก้าพันสี่ร้อยสามสิบบาทครับผมแน่นๆดอกนี้คุณผู้ชมก็ ขออนุญาตหยุดไว้ตรงนี้เลยนะครับผมกับทุนสองร้อยห้าสิบบาทก็บวกมา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาทถ้วนคุณผู้ชมนะก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมกับเกมใหม่แอสการ์ดของเรานะคุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า